หยิบเข้าไปสิอ้าวหยิบเข้าไปสิเอาไอ้เหี้ยกูมือ
วันนี้ เดี๋ยวยกให้เดี๋ยวไม่เป็นไรมาหนูไปเอา
นาวามาเร็วมา
ต้นกระบองเพชร
เร็วมาดูกระบองเพชรเร็วมาเลือก
มาเลือกเร็วเอาต้นไหน
เลือกที่ป้าหญิงไป
เร็ว
เดินเข้ามา
ไปเร็วไม่
เอารถนั้นมาเขียนดีป่ะ
ไม่เอาต้นเดียวต้นเล็ก
ไปเอารถไปใส่ด้วยเออไปรถไปใส่ด้วยไป
ไปดู
เอารถไปขน
ไปเลือก
เอารถไปขน อุ้ย อะไรวะเนี่ย
เอาบอง
เป็นหน้าที่ของมันเก็บมะเขือเทศนะ
ดูที่ลูกไหน
มึงอย่าไปจับของมันมึงเอาไปต่อให้เหมือนเดิมแล้วให้มันเก็บกูดูมันร้องอีฮะ
ทำอะไร
มันมะเขือเทศของมันมันเก็บอยู่
อาการหนักแล้ว
จริงนี่มึงนี่
อาการหนัก
ไหนดูอันไหนโอ้ยนี่จะสวยงั้นเลย
จริงๆ
จริงหลบมาหลบมา เขาจะถ่ายคลิป
เอาอันไหนเลือกเลยลูก
เฮ้ยอันนั้นไม่ได้ลูกเดี๋ยวว่าเก็บให้ เอาเดี๋ยวเอาให้เม็ดนึง
เอาอันนั้นแต่ว่า มันเอาไปไม่ได้เพราะมันเป็นกระถางยาว
เอาเล็กๆเอาอันเล็กๆ
น่ารักเลย
แล้วอันนี้เหรอ
ใช่น่ารักเลยอันนี้แหละน่ารักเลย
เออไปเอากระถางมาใส่ดิ
ไม่หรอกนี่เอารถที่เห็น
กระถางไหน่
ไม่ใช
เอางานเข้าแล้ว
เออกูตายมันเร่งทั้งหมดเลยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ย้อน
เอาแบ่งมา
นี่
เดี๋ยว
เร็วเก็บเร็ว
เก็บมะเขือเทศก่อนย้อน
เกี่ยวกับมะเขือเทศครับ
ไปย้อนเก็บมะเขือเทศ
อันนี้อีกคนนึงก็จะเอา
ไปเก็บมะเขือเทศ
เดี๋ยวบ้าเอา
นี่มาเรียน homeschool ป่ะเนี่ย
ไปเอามาไม่ต้องเก็บของน้องย้อนแล้วนะ
นี่ homeschool นะครับ
ดึงเลยดึง ไอ้ยุดหยุดอันนั้นไม่สุกเก็บไม่ได้ นาวาต้องไปเอากระบองเพชรของนาวา
มาขอ
ที่ว่าอยู่ เดี๋ยวรอป้าหญิงให้
เอาดีกว่า
อ๋อเอาอันนี้ดีกว่า
ยาวดิ
ยาวดีอ๋อเออ
เอาต้นเดียวพอนะ
เปลี่ยนของใหม่แล้ว <laughs> ไม่รู้เขาห่วงไหมหนูเองเขาต้นนี้แล้วเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เฮ้ย จี
ไม่ต้องเอาเลยสองอันเลยไอ้แม่
ไม่รู้
อันนี้มันหลุดมันร่วงเอง
ไปแล้วเอาไปแล้ว
เฮ้ย
เอาไม่ดูก่อนเร็วเอาไม่ดูก่อนชื่อต้นอะไร
เอ้ามันเอาไปแล้วขโมยไปแล้ว
สีอะไรอะน่ะด่างไหม
มันเอาไปเลย
ต้นเนี้ยต้นตรงเนี้ย
มาดูที่เนี่ยอ่ะ
อ๋อเอาไปแล้ว
ก็อะไรวะ
คอนโด
นี่อยู่แล้ว
ทำไมมันเลี้ยงง่ายเลยมันเลี้ยงง่ายเหรอ
มันเลี้ยงง่ายไหมอ่ะ
เลี้ยงง่ายคอนโดอ่ะ
แล้วของเองมีไหม
กะละมังล้างจาน
มัน
ไม่รู้ก็รดน้ำมันนั่นแหละ
กะละมังล้างจาน
โดนแดดจะจัดแค่นั้นแหละ พวกนี้มันชอบแดดอยู่แล้ว
ชอบแดดใช่ไหม
อืม
เอาแบบไม่โดนแดดไม่ได้
ไม่อ๋อมันไม่มีแดดเหรอ
ไม่โดนแดดนะไม่โดน
เอางานเข้าแล้วทีนี้ต้องทำอะไรยืดออกไปจากตัวบ้านแล้ว
เอาไปตากแดดสักแป๊บ
จะเอาไปทำอะไรจ๊ะ
เอาไปตากแดดสักแป๊บนึงหน้าบ้าน
ก็พ่อจะปลูกหัวคาลูกก็เลยบอระเพ็ดเลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ลูกอะไรนะ กระบองเพชร
กระบองเพชร
ต้นอะไรคะ
กุหลาบหินแล้วก็ต้องย้ายกระถาง
โอ้ยมึงกดอันนี้เลยเหรอ
มันมีอยู่กล่องนึงที่ว่าดินยังไม่มา
บองเพชรคอนโด บองเพชรคอนโด
นาวาต้อง คอยดูแลนะ รู้ป่ะ
บอกเวทคอนโด
ต้องคอยรดน้ำมันไปเลย
มารดน้ำมันก่อนดีกว่า
คอนโดมันขึ้นเร็วไหมเอง
ปล่อยเลยน้องมันปั่นเอง
แล้วมีของเรามีอยู่ไหม
ว้าให้ย้อนปั่นเอง
ต้นเล็กอ่ะ
นั่นไงมีเยอะแยะเลย
นาวาหยุดนาวาหลบน้อง เอาย้อนปั่น
อันนี้เขาอันนี้ใช่ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม นี่ก็ใช่นะ นี่ก็ใช่ใช่ไหม
เอาย้อนลงไปก่อนเลยปั่นให้ดูปลาไป
เอาอันนี้แหละยาวดีวาวาพูดอย่างเงี้ยเอาอันนี้แหละยาวดีวะ
ให้วา เอาลูกไปลูกให้วาปั่นให้ดู
<laughs>
ไปไม่ได้
ชอบอะไรใหญ่ๆยาวๆหรือเปล่า
ย้อนช่วยย้อนช่วย โอ้ยย้อนแรงดีว่ะ พออ๋อให้วาปั่นไปเลยเดี๋ยวเหยียบน้องเหยียบน้องย้อนลูกเอาลูกไป
เฮ้ยหมวกใครเนี่ย
หมวกแม่เอาลงมาลงมา จะให้เจ๊ก็คืนแม่ พอแล้วลูกไม่ต้องดันละไม่ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปลูก เดี๋ยวเหยียบกันเดี๋ยวเหยียบกันไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเหยียบน้อง เอาพอพอแล้วพอแล้ว ไปไม่ได้หรอก เจ๊มันไปไม่ได้ว่ะเจ๊ มันเป็นหินแบบเนี้ย
มานี่แบบนี้
เปิดอะไรอ่ะ เปิดอะไรอ่ะ
ร้อนว่ะ
เอาไปเลย ได้แล้วตรงเนี้ย เลย
ไอ้ร้อนไปเลยปะ น้องมัน
ไป เอ้ย ติดลูกไงไป
ขึ้นรถเลยเอาลองขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวทำว่าถอยหลังเนี่ยถอยหลังแล้วก็ออกเลย
ลองดิจะร้องปะ
<laughs> อยากลองเหมือนกันว่ามันจะร้องปะ
ไปย้อนปะ
ย้อนแม่ไม่ได้ไป
ไปใช่ไหม ไปลุย
ไปแล้วนะพ่อไปแล้ว bye bye ดู มันงั้นมันไม่งั้นลีลาไม่ได้ไปหรอก
แต่พี่เปิดกระจกดิ เอาเปิดกระจกนะวานไปท่องให้ป้าเปิดเอง
พี่ยอนอยู่ตรงนี้
ก่อนย้อนไปหน่อยก่อน
พี่ยอน
ย้อนไปหน่อยแม่เสือแม่เดี๋ยวไปใกล้ๆ ไปลูกก่อนไปตรงนี้ ไม่เห็นลูก
บายบายตรงนี้
ไป
บายบายตรงนี้บายบาย
ไปเดี๋ยวดิ
ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
ไปอยู่ได้ปะนะ ไม่มีคนนะไม่แม่ไม่นะนะ
แม่ไม่ได้ไป
อ้าวมันอยากไปด้วยมันไม่มีเพื่อน
น้องไปไหนอะลูก
เดี๋ยวร้องแน่เลยร้อง
มันไปได้ไงวะ
หือ
ร้องไหม
แต่คิดถึงมันนะขนาดมันไปแค่นี้คิดถึงมันเลย ถ้ามันไปนะ ไอ้กี้บอกไอ้กี้บอกไปแล้วเหรอ ไอ้กี้บอกไปไหนวะ ไอ้กี้บอกไปไหนวะไอ้ก็ไอ้กุ้งกิ้งบอก
โอ้ยเตาเดินพุงสายไปสายมา
มาไหม
เตา
ไม่ปิ๊กวนมายัง
มาแล้ว ลูกไอ้เตา วิ่งควบรถไม่ไหวอะมึง
จะเกิดแล้วเนี่ย เตาจะเกิดแล้วนะ
ไปจริงว่ะไปจริงว่ะไม่ร้องเลยอ่ะ
ไม่ยอมอ่ะไม่ยอม
แล้วถ้าลงมันจะร้องไหม
ไม่ยอม
เอาดีๆบังเขา
ไม่ยอม
เดี๋ยวพ่อแม่พาไปนะ
นาวาย่าจะ
ไม่ยอมไม่ยอมให้
ลาวา ไปจริงเลย
<laughs>
เอาให้น้อง
ย้อนเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวพ่อแม่พาไปนะเดี๋ยวพ่อแม่พาไป
ไปใหม่ แม่หญิงกับพ่อทีพา
ไป รถคันนู้น
ยอมมันคิดว่านะว่าอุ๊ยกูใจหายวาบแหละนะ มันคงคิดว่าใจหายวาบแล้วหน้ามันก็เสียใช่ไหม
คันนู้น
<laughs> ดูเหงื่อออกเลยเหงื่อออกเลย
มันไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้องว่ะบอกไปจริงโอ้ยไปจริงอ่ะ
<laughs>
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โชคดีขับรถดีๆนะ
ไปด้วย
ขับรถดีๆ อย่าหักโหม
ด้วยอ่ะ
ไม่ไหวนอนเลย
มึงกินกาแฟยังอ่ะ
ต้องกินแล้ว
กาแฟป๋องไหม
ขับดีๆ ขับด้วยกันเนี่ย ขับ
ฮะ
เอา
กินกาแฟนะ
เออกาแฟในถัง
อ๋อ กินกาแฟโชว์เลย
เออ
เอาขึ้นตั้งบนรถเลย ตั้งแล้วกินมึกไปด้วย
กาแฟร้อนก็มีอะปิ๊ก
สู้ๆเดี๋ยวไปหา ใจเย็นขอปั้นเงินก้อนนี้ก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย
กาแฟร้อนก็มันก็
ถ้าได้ก้อนนี้นะยิ้มเลย
กาแฟร้อนสักแก้วมันก็จบแล้ว ตีน้ำร้อนกินได้แล้ว
หากลับบ้านเนี่ย
ไม่ขมมากเราจริง
ดีนะของผมเนี่ยดี
มา แอบทำไมแล้ว
นี้เรา
ว่ากลับบ้าน
ใช่รถนาวาพ่อนาวา นี่พ่อนาวานี่แม่นาวา นี่รถนาวา อันนี้รถยอนนี่รถยอน รถพ่อเทยอนแม่หญิง ไปคันนู้นนะได้
อ๋อเลยครับ
แล้วมันเป็นเป๊ปซี่
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
ฮะ
มันทำไมมัน
เขย่า
อ๋อไปเขย่ามัน มันมีโซดาดิ
คืออะไร บอกแล้วจะเป็นแพนด้ามันอ่ะ
อืม อร่อยไป
นะครับเดี๋ยวติดตามครับนี่คลิปต่อไปคลิปตกปลา <laughs> เดี๋ยวเจอกัน
โอเครู้เรื่อง
โอเค
จับนมเลย
เฮ้ย
บาเก
กูไม่สักแล้ว
ไม่ตักแล้วลุงเอ้ยลงคลิปผิดแล้ว เออแค่นี้แหละไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
ขอพระเจ้าอวยพร
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ขอพระเยซูปกป้อง
บ๊ายบาย ไปละ ไปเติมไป
พูดเยอะเลยว่าสองทุ่ม
ไปแล้ว ไม่ไปไปแล้ว